สวัสดีค่ะ <laughs> ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกาญจนาวดี took zaa มหาเศรษฐีนะคะ ช่องที่ฉันวาไรตี้มากนะคะ สิ่งที่จะทำต่อไปนี้นะคะ จะมา ร้านทำผมนะคะ สมมุติว่าผู้สูงอายุนะคะ <laughs> ก็จะมีผมหงอกบ้างนะคะ เอ่อในยุคสมัยที่เรายังใช้หน้าตาไป ทำงานหรือ แต่ก็คือแนะนำว่า ใช้เป็นสมุนไพรย้อมก็ดีนะคะ เพราะว่า เอ่อ พวกผลิตภัณฑ์ ปิดผมขาวก็เสี่ยงต่อการที่มีเอ่อสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายนะคะ ก็พยายามแบบว่าเว้นระยะห่างนะคะ หกเดือนที <laughs> ไม่ได้ย้อมนานแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะปล่อยแต่แบบ เออ เนาะ อันนี้เราใช้ของ Just Model นะคะ Just Modern นี่ มีชื่อเสียงมานานนะคะ Just Modern Hair Guru นะคะ เป็น Just Modern Wonder Color นะคะ ครีมเปลี่ยนสีผมชนิดถาวร สีผมสดใสเจิดจ้าติดทนนานนะคะ เป็นสี มะฮอกกานีประกายม่วงนะคะ มาดูกันว่า took zaa จะทำไง เขาก็จะมี ถุงมือมาให้ในนี้นะคะ แล้วก็ เขาก็จะมีขั้นตอนบอกนะคะว่าให้ทำยังไงบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือ สระผมบีบ นะคะ ที่สี่ก็ใช้แปรง อันที่สามใช้แปรง อันที่สี่ก็สระ ที่ห้าก็สวยวิบวับนะคะ นะคะ ดูรูปนะคะ ถ้าเกิดใครที่ ไม่อยากจะ อ่าน นะคะ สีผมที่ได้ เขาก็จะบอกว่า จะได้ยังไง นะคะ หลายคน อาจจะเคย หาเป็น พลาสติกนะคะ ไม่ใช้อลูมิเนียม เพราะว่ามันจะมีเป็นไฮโดรเจนกัดนะคะ แล้วก็ต้อง ถ้าใครแพ้ง่ายๆอย่างเงี้ย อาจจะต้องลองที่ ท้องแขนก่อนนะคะว่าแพ้หรือเปล่า Just Modern เขาบอกว่าใช้หมด ไม่ต้องเก็บว่างั้น แต่ผมเราสั้นนะเนาะ เราก็ว่าเราเก็บได้เนาะ อืม เดี๋ยวดูก่อน ว่าพอไหม นี้เป็น Just Modern Wonder อือฮึ โอเค ถ้าเก็บไว้ต้องเก็บสนิทสนิทนะคะ ในนี้ ก็จะคน ให้เข้ากัน ถ้าใครที่จะปิดผมหงอกนะคะ ก็คือ ทาตั้งแต่โคนผมเลยนะคะ ก็คือไปสระ สระใช้เฉพาะ แชมพูครีมนวดไม่ต้องนะคะ เรามาถึง นี้ได้อย่างไร <laughs> มาถึงขั้น ย้อมผมให้เพื่อน YouTube ดู <laughs> เขินอาย